สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ก็แข่งขันมาถึงจนถึง นัดที่สามสิบสองแล้วครับ มื้อนี้ก็คือเก่าแล้วครับ จะอัปเดต ผลการแข่งขันให้ฟังแล้วก็ตารางคะแนนล่าสุด ให้ได้รับชมรับฟังกันครับ สาเหตุที่เว้าอีสานก็เพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งครับ เขาทักมาว่าพี่พี่พี่พูดไทยบ่แข็งแรงหรอก เว้าภาษาอีสานลองบอกดู เพื่ออาจจะมีคนมักคนชอบเด้ ขอบคุณครับสำหรับ คอมเมนต์ดีๆครับ ผมก็เลยจะลองเว้าเป็นภาษาอีสานรายงาน ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้รับให้ได้รับชมรับฟังกันครับ เอาอย่ารอช้าเลยครับ ไปรับฟังรับชม ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สามสิบสอง และก็อัปเดตตารางคะแนนล่าสุด กันเลยครับผม คู่วันศุกร์มีเตะกันคู่เดียวครับ อาร์เซนอล เสมอกับเซาแธมป์ตันสามประตูต่อสาม อาร์เซนอลก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่ ส่วนเซาแธมป์ตันก็จมบ๊วยอยู่คือเก่าครับ แต่ว่าแฟนอาร์เซนอลก็ หนาวๆนิดนึงเพราะว่า แมนซิตี้แข่งน้อยกว่าสองนัด ถ้าแมนซิตี้ชนะสองนัดนี่ก็สิขึ้นเป็นจ่าฝูงแทนอาร์เซนอลทันทีครับ คู่วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟูแล่มทีมอันดับเก้าชนะลีดยูไนเต็ด สองประตูต่อหนึ่ง คริสตัลพาเลซ ทีมอันดับสิบสองเสมอกับเอเวอร์ตัน ทีมอันดับสิบแปด ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ลิเวอร์พูล ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป สามประตูต่อสอง นอตติงแฮมฟอเรสต์นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็ยังอยู่อันดับสิบเก้า ส่วนลิเวอร์พูลก็ขึ้นไปอันดับเจ็ด ชั่วคราวครับเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับสิบ เสมอกับแอสตันวิลล่าไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แอสตันวิลล่าก็ยังอยู่อันดับหกคือเก่าเลสเตอร์ซิตี้เอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้สองประตูต่อหนึ่งเฮ็ดให้เลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ หนีโซนตกชั้นขึ้นไปเป็นอันดับที่สิบเจ็ดแล้วครับผม ผลการแข่งขันวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิวคาสเซิลถล่ม ท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปหกประตูต่อหนึ่ง ตอนนี้เฮ็ดให้นิวคาสเซิลขึ้นไปอยู่อันดับที่สามชั่วคราว บอร์นมัธ แพ้เวสต์แฮมไป สี่ประตูต่อศูนย์เฮ็ดให้เวสต์แฮมขึ้นไปอยู่อันดับที่สิบสี่ แทนที่บอร์นมัธ แมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และไบรตันตอนนี้กำลังแข่งขัน ฟุตบอล เอฟ เอ คัพอยู่ครับผม ไปเบิ่งตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่เตะกันมา สามสิบสอง นัดแล้วครับ อันดับหนึ่งก็ยังเป็นอาร์เซนอลแข่ง สามสิบสอง นัดมี เจ็ดสิบห้า คะแนน อันดับสองแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง สามสิบ นัดมี เจ็ดสิบ คะแนน อันดับสามนิวคาสเซิลแข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง สามสิบ นัดมี ห้าสิบเก้า คะแนน อันดับห้าท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่ง สามสิบสอง นัดมี ห้าสิบสาม คะแนน อันดับหกแอสตันวิลล่าแข่ง สามสิบสอง นัดมี ห้าสิบเอ็ด คะแนน อันดับเจ็ดลิเวอร์พูลแข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี ห้าสิบ คะแนน อันดับแปดไบรตันแข่ง ยี่สิบเก้า นัดมี สี่สิบเก้า คะแนน อันดับเก้าฟูแล่มแข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี สี่สิบห้า คะแนน อันดับสิบเบรนท์ฟอร์ดแข่ง สามสิบสอง นัด มี สี่สิบสี่ คะแนน อันดับสิบเอ็ดเชลซีแข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี สามสิบเก้า คะแนน อันดับสิบสองคริสตัลพาเลซแข่ง สามสิบสอง นัดมี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับสิบสามเวสต์แฮมแข่ง สามสิบเอ็ด นัดมี สามสิบสี่ คะแนน อันดับสิบสี่วูล์ฟแฮมป์ตันแข่ง สามสิบสอง นัด สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่สิบห้าบอร์นมัธแข่ง สามสิบสอง นัดมี สามสิบสาม คะแนน อันดับที่สิบหกลีดยูไนเต็ดแข่ง สามสิบสอง นัดมี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับที่สิบเจ็ดเลสเตอร์ซิตี้แข่ง สามสิบ มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่สิบแปดเอเวอร์ตันแข่ง สามสิบสอง นัด มี ยี่สิบแปด คะแนน อันดับที่สิบเก้าท็อตแนมแฮมฟอเรสต์แข่ง สามสิบสอง นัดมี ยี่สิบเจ็ด คะแนน และอันดับบ๊วยอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางเซาแธมป์ตันแข่ง สามสิบสอง นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน
Oh no.
ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ตลอดมาครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ